โอ้คือเบ็ดลงเลิกแท้ โอ้ ไปโอ้ลงสองล้อเลยบาน โอ้ยานขั้นนั้นและค่านำ โอ้ล้อหนาร้อยแล้ว โอ้ยางบ่ขึ้นอยู่ครับ บ่ขึ้นนี่หลี ตาย เอาได้เขามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับผมช็อตเด็ดช็อตเด็ด ฮะขึ้นบ่ พาแล้วเรียบร้อย โอ้ ฮ้อนแดดบานนี่ ฮ้อนแดดอีกตั้งหาก เกม เรียบร้อย ไปจังไหนล่ะผมสิย่างไปจังไหนล่ะบาด รอบที่สองเลยนะครับนี่ <laughs> ผู้ได้เขามาแล้วก็ไลค์ก็แชร์ผมนะครับผม นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศสดๆ โอ้ดินทรายขาด ดินทรายขาดเรียบร้อย ว่าแล้วมันต้องฆ่า สภาพแบบนี้ ฆ่าอีหลี สิขึ้นบ่ละบาทนี่ ขออย่างเดียวอย่าให้5060ค่าน้ำกับพ่อครับ ขนาดผมยางลม รถบลมเป็นไปบ่ได้ ยกที่สอง เอา นะครับกำลัง มัดสลิง เกม โอเวอร์ เอาครับกำลังขยับแล้ว จวด โอ้คุณเบ็ดลงเลิกแค่ โอ้ ไปโอ้ลงสองล้อเลยบาน โอ้ยานขั้นนั้นและค่านำ โอ้ล้อหนาร้อยแล้ว โอ้ยางบ่ขึ้นอยู่ครับ บ่ขึ้นนี่หลี ตาย โอ้โหงานหยาบเลยครับปาน งานหยาบแล้ว ผู้ใดเขาว่ามึงไล่นี่กะ ถือว่าพลาดนะครับ <laughs> ก็เป็นทั้งที่ไอ้ มันก็ขาดลงขางพี่บาน พี่บานได้ถอดหางเถอะไป ฮะ ดึงถอยป่ะ หรือไปนานเลยป่ะ อันนี้หูจักกันนะครับก็เลยคุยกันได้ <laughs> แต่บ่หูจักกันก็บ่กล้าว่าเพิ่นแหละ โอ้ดีนะลูกพี่ใหญ่เราไม่จมด้วยถ้าลูกพี่ใหญ่เราจมนี่งานเข้าเลย โอ้ยมึงเอารถ รอทางผิดลมแท่นบาดเนี่ย มับเลย ห้วยขีดตมบ่ไรเข้าตู้หรอบ่ <laughs> โอ้ โอ้ตุลักทุเลขนาด เอ้า โอ้ตากล้องกับพ่อตากล้อง เอาไหมครับเอาไหมเอาไหม เอาป๋าจวดเฮา โอ้ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ สภาพไหม พากันเมื่อรถได้เอ้ย <laughs> สู่ตัวอยู่บ่ โอ้นี่แหละครับดินทรายอันตรายนะครับถ้าได้ลงมาคักเลยเนี่ย ครับดินเหลืองเลยอ่ะ จ้ะเพิ่นกำลังคุยกันอยู่ <laughs> เอาครับผมชมต่อชมต่อ ว่ามันจะจมอีกจักเทื่อมื้อนี่ นี่นะครับผม ที่5060เฮา เกมอีกแล้ว นี่ครับ ไล่สดไปพร้อมถ่ายคลิปไปนำ มันพะยาคา <laughs> ผู้ใดเขามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเขาเห็นหลายๆนะครับดิ เดี๋ยว จะได้เห็นน้ำกัน อันนี้ก็มา
ไปบ้านในเมืองคนในไทยดอก
มาเมืองครับมาเมืองป่าละว่าไทยบ้านไทยเมืองเพิ่นมาละไทยดอกฝนตกเศร้าว่านนี่ ครับเกมได้ไงไม่รู้ ดูเอาเองขาดปึ๊ดเรื่องทีเดียว ตอนแรกคิดว่ามันจะขึ้นนะครับมันขาดลงเลยครับเพราะว่าเพิ่นว่ามั่งโพ่นว่าสั่น น่าจะใส่ไมโครหรือใส่อีหยังแหละมั่ง <laughs> โอ้ เป็นนั่นไดผมบอกแล้วมัน นะครับน่าจะดึงถอย คนไทยเพิ่นหูจักดีนะครับว่าหมองใดเป็นหมองใดเพราะว่าเขาเจ้าไทยอยู่ประจำนะ มันเป็นที่บุกเบิกครับ เพราะว่าเพิ่นว่าหมองนี้มันเป็นหมองมั่งโพ้นมาสัตว์ มันเลยขาดลงทีเดียว มา เปียตากันดึงบ้างว่าท่านไอเพชรว่า ให้คอยดึงเจ้าแล้วแนวท่านไอเพชรว่า <laughs> เจ้าดึงคอยไร <laughs> ผู้ใดเฮ็ดข้าผู้นั้นได้ไปทุกกอสลิง <laughs> เพราะฉะนั้นจะเฮ็ดข้า เอาป่าจีตั้งไหน นะครับโอ้ขึ้นบ่น้อยเนาะ แต่ว่าน่าจะขึ้นอยู่ดอกครับเพราะว่าล้อเดียวนึง แต่ว่าถ้าดึงไปนาเนี่ยมันเป็นหัวโพ้นนะครับทั้งหน้ารถข้างนั้นเป็นหัวโพ้นนะครับ มาลุ้นเป็นน้ำกันครับผมว่าจะขึ้นบ่ขึ้นนี่ โอ้พี่น้องคือเมืองหน่อยเลยเนาะช็อตนี่ ช็อตเมื่อกี้คือเมืองบักหลายนึง ก็ดึงง่ายแต่ป้าที่ไม่มองดึงไปบ่อ่ะ โอ้ เพิ่นจะให้รถคันนี้ มายืนอยู่ถนนนะครับมันจะบ่ลมบ่จัง เอ้า ใครมึงคันเดียวก็พอเนาะ เพราะว่ามันบ่มีมุมแล้ว สิขึ้นบ่ครับ มาลุ้นเฮา โอ้หมุนป้าอ้อยทั้งโอ้บ่ขึ้นบ่ขึ้น บ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่มีมุมอยู่บ่มีมุมเลย ต้องเลี้ยวออกถนนแล้ว ดึง เรียบร้อย โอ้ยอย่ามาค่ายอีกเถอะ เอา เหยียบไปเหยียบเหยียบเหยียบโอ้ยบ่อยู่ โอ้แห้งอีหลี ขึ้นได้ละแห้งอีหลีพี่น้องเอ๋ย <laughs> โอ้ ดุนข้านหนาตูดมาเลยอ่ะ มาเสย โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน5060มันกี่แรงครับ106แรงม้าพลังเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ครับผม คันนั้น105นะครับ แต่ว่าแรงลื่นกันแค่แรงเดียวเลยแห้งลื่นกันมหาศาลเลยนะครับคันนี้ เพราะว่าเกียร์มันดีนะครับแต่ว่าไถเกียร์2ไม่ได้นะครับ ไถได้ครับเกียร์2แต่ว่าต้องเสียเงิน70,000โอ้มันจะเกาะมันสิบลมขางป้าอ้อยอีก <laughs> ไปลุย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  ว้าเอ้ยโอเค เอาพี่น้องลุยต่อลุยต่อ